ท่านที่มาเชียร์มาชมกันนะครับ ส่วนเริ่มเริ่มมาเล่นนะครับ แขกรับเชิญท่านแรกนะครับ นาวาตรีพูนศักดิ์เพิ่มทรัพย์นะครับ พี่พูนศักดิ์นอกจากมีลูกเตะที่หนักหน่วงแล้วเนี่ยก็จะมี ลูกบล็อกที่ประเวศแซ่จังเสิร์ฟกันบ้างนะฮะ ถนัดซ้ายนะฮะก็จะเป็น ถ้าเป็นทางตะกร้อเนี่ยค่อนข้างจะจับทางยาก เพราะว่าลักษณะลูกที่ข้ามไปเนี่ยมันค่อนข้างจะไซส์แล้วก็ ลักษณะทางเนี่ยมันจะแตกต่างกับเสิร์ฟขวามากๆนะฮะเพราะฉะนั้น ก็จะเป็นที่น่ากลัว นะฮะ มาเลเซียนี่
สิบตำรวจโทอานนท์สิริฤกษ์นะครับ นี่ครับดูวงครับดูวงดูวงเท้าที่ปักครับ ไม่อยากจะขยับไปไหนนะกรรมการตั้งใจจะจับก็ ขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาด้วยนะครับจ่าสิบเอกพิษณุชัยโพศรีคุณ จ่าสิบเอกเด่นเกิดสมบัติ นายสายชนขึ้นด่านกลาง และสิบตำรวจโทอานนท์สิริฤกษ์ นาวาตรีภูลศักดิ์เพิ่มทรัพย์ครับ พันจ่าเอกประเวศอินทรา อัตพรทองวิวัฒน์ครับและ พันตำรวจตรีสืบศักดิ์พันสืบ ครับก็ขอกราบขอบคุณในเสียงปรบมือนะครับ ครับรายนาม ผู้ช่วยครับบวรพักกันหเสลา อาจารย์ประสิทธิ์เฉยศรีเพชร ธีรพงษ์ทาทาทาต่อยฮะทาต่อยไม่ใช่ท้าต่อยนะครับทาต่อยครับพี่ขอโทษนะครับครับสัมผัสมือนิดนึงนะ ผู้พันศักดิ์เดี๋ยวเตะเบาๆนิดนะฮะขอสีข้างนิดนึงนะฮะถ้ากกหูลูกละร้อยครับ โปรโมทหรือว่าได้มาพัฒนาวงการเตะตะกร้อของจังหวัดกาญจนบุรีนะ
ศูนย์ ศูนย์
ครับดูครับ ตัวโยนคู่บารมีครับ นี่ครับตัดง่ายๆเป็นยังไง
วี พี การได้แต้ม
อ่ายัง อ่าลูกนี้ลูกวอร์มครับเสิร์ฟถวายเจ้าที่ไปก่อนสามลูก
อดีตทีมชาติได้แต้มเท่า
ถอยหลังไปสิบปีแล้วก็ ไม่ได้กิน
วี พีการ
นี่ขวา
สองหนึ่ง
เขาเรียกว่าซ้ายจริงขวาจริงนะฮะ
วี พี การได้แต้ม
มาเวียงกับวัดเหนือ นั่นแน่หน้าตาดีแต่ไม่เข้าวัดครับหนึ่งร้อยเข้าวัดครับ
หนึ่ง
เดี๋ยวถ้าบล็อกไม่อยู่ยาจ่ายมาสองร้อยนะ น่าคืนไปสองร้อย
ทีมชาติได้พีการได้แต้ม
โอ้ อย่าลืมนะครับหมดคู่นี้เราจะมีการบุญเพิ่ม
วี พี การได้แต้ม
ครับศึกษาได้นะครับ
หก
ใน
สาม
ครับใน YouTube เดียวแล้วมั้งนะ
หกสี่
ณปัจจุบันครับ YouTube นี่ดูกันทั้งวัน ดีครับตัวชงนักเรียนเทียนมาแห่ ป่ะโอ้โห
อดีตทีมชาติได้แต้ม
อ่า อ่า
วี ไอ พี การได้แต้ม
ประเวศแซ่จ มามาช่วยกับสารวัตรโจ้เพื่อทำบุญงานนี้โดยเฉพาะนะครับ
วี ไอ พี การได้แต้ม
ในสนามแข่งขันนะเขาจะบอกว่าขอความกรุณาไม่ไม่เปิดแฟลชนะครับมันจะเข้าเข้าตานักกีฬา นี่ครับเป็นไงครับขอเสียงปรบมือนะครับ
อดีตทีมชาติได้แต้ม
นี่แน่นี่แน่เป็นไง เป็นไงยานิดนึงนิดนึงเอาลูกเอาลูกเดี๋ยวได้ร้อย
ถอยหลังไป
เอ่อหูได้ไหมฮะ
โอ้โห
ข้างๆเขาลักษณะเขาหมั่นไส้ตายาไงไม่รู้
เอาอีกแล้ว
จัดไปโอ้โห
อดีตทีมชาติได้แต้ม
นี่ ยาบอก ยาลาดยาครับเนี่ยยาบอกอะไรเตะไม่ลงพื้นเด่นเซิร์ฟโอ้โหตรงนี้
อดีตทีมชาติได้แต้ม
ใจเย็นใจเย็นใจ เล่นกับอาจารย์ใจเย็นหน่อย
ครับอย่าลืมนะครับเสื้อปิดทองหลังพระนะทั้งสามสี่ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะทำการเปิดประมูลครับประมูลแล้วก็เอาเงินเข้าวัดครับ
เก้าแปด
เอาอีกแล้ว
นี่ครับโดนไม่โดนโอ้โหจะตี
อดีตทีมชาติได้แต้ม
โอ้โห
ไปหลังไปตอนนั้นแล้ว
อ๋อ บอกคู่หูนะ
สุดยอดเลยล่ะ
จะตีจะเด่นนะคู่หูเลยนะครับ
วี ไอ พี การได้แต้ม
ในวงการตะกร้อ น่าจะนักเรียนไทยนะไม่มีใครไม่รู้จักจ่าตีนะครับ
สิบ เก้าสิบ
นี่ครับดูวงเลยฮะ ยังไงยังไง
ดีอดีตทีมชาติได้แต้ม
ดูจุดยืนครับ
สิบ
ดูดูการ
เท่า
การส่งของอาจารย์เขา
นี่ครับไม่ต้องขยับเลยครับ
แน่
ปักเข้าให้นี่แน่นี่แน่
เอาแล้ว
นี่แน่ นี่เห็นไหมกีฬาออกไปเปลี่ยนฐานครับฐานบทฐานบท เอ่อการเปลี่ยนตัวเนี่ยจะเปลี่ยนเอาตามสบายเลยนะครับ ถือว่าเป็นการร่วมสนุกร่วมกันนะครับ
อ้าวเนาะ เนี่ย
เออเออ นี่แน
อ่ดีตทีมชาติได้แต้ม
เห็นไหมครับเอกประเวศแซ่จังครับ
อดีตทีมชาติขอเปลี่ยนตัวครับ
ครับขอขอเสียงปรบมือครับ อ่าให้สารวัตรออกมาออกมาพักผ่อนนิดนึงนะครับพักผ่อนนิดนึงนะเดี๋ยว อ่าได้ครับ
สิบสี่
นี่ฝ่าเท้า เอานี
วี ไอ พี การได้แต้ม่ สิบสองสิบห้า
เอ้ยยังยัง
ทีม
เรียนรู้นะครับดูลักษณะท่าทางการยืนการรับการเสิร์ฟของพี่ๆนะครับตัวอย่างอย่างน้อยอย่างน้อยยังมีทรงครับยังมีทรงให้ได้น้องๆได้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ วิธีการรับลูกการเสิร์ฟนะครับ
ยากแล้ว
สกอร์ของเรายังไม่ลงตัวฮะเดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่ง ถ่ายทอดน้องๆหนูๆนะครับฟังไว้นะครับนอกจากในเกมเราจะเก่งกีฬาแล้วนะครับนอกสนามเราก็ต้องเรียนรู้ในการใช้ชีวิตคือการเรื่องของการ สัมมาคารวะการมีระเบียบวินัยนะครับซึ่งตรงนี้ทีมชาติจะปลูกฝังตลอดนะครับก็ฝากน้องๆนะครับเราสนามเราเก่งแล้วนะครับก็เหลือนอกสนามนะครับ
ใช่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 
กับคำคมๆเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
สิบหก สิบสอง
เป็นสิ่งที่สุดยอดของความคิดของนักกีฬาที่
เอาแล้ว
ที่เป็นตัวอย่างนะ
อดีตทีมชาติได้แต้ม
ครับก็นะครับ
โอ้สุดยอดแหละ สมัยถอยหลังไปนะ
เอาละครับมาชมในสนามกันใหม่ครับ
เอาอีกแล้ว
สองร้อยแหม
อดีตทีมชาติได้แต้ม บีพีได้แต้ม สิบสี่สิบแปด บีพีการได้แต้ม
ก็เดี๋ยวบท
สิบสี่สิบเก้า
การเปิดโชว์แล้วก็จะเป็นการประมูลเสื้อนะฮะประมูลเสื้อเพื่อทำบุญเข้าวัดกันนะฮะแล้วก็ต่อจากนั้นก็จะเป็นชิงที่สาม
อดีต อดีตทีมชาติได้แต้ม
อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมก็เตรียมตัวไว้ครับท่าน ชื่นชมนักกีฬาอดีตทีมชาติคนใดแล้วก็ร่วมจะร่วม
เอาอีกแล้ว
อดีตทีมชาติได้แต้ม
กันทำบุญนะครับก็จะเป็นการ
ยอมรับเลย เอาละ เอาอีกแล้ว
อดีตทีมชาติได้แต้ม
แล้วก็ ผู้พันศักดิ์นี่ก็เป็นการเอ่อเป็น
สิบเก้า สิบแปดสิบเก้า แปดยี่สิบ
ปั๊บ
ออกครับ
ลูกออกครับ
เกมครับ
ขอเสียงตบมือดังๆให้กับทั้งสองทีมนะครับ
ขอบคุณครับ
นักกีฬาสัมผัสมือครับ
ขอบคุณ นักกีฬาสองทีมนะครับแล้วก็ พี่น้องประชาชนนะครับเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปไหนนะฮะผม
อย่าเก่งมากอย่าเก่งมาก
ขออีกช็อตหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะมีการประมูลเสื้อกันนะครับเสื้อที่นักกีฬาใส่เพราะว่ารายได้ที่เรามีถวายหลวงพ่อนะฮะนอกจากค่าสมัครทีมประชาชนแล้วนะครับ เก้าพัน บาทก็จะมีทางตำรวจท่องเที่ยว ร่วมกันบริจาค สามพัน นะครับแล้วก็จะมีการประมูลเสื้อนะครับก็เดี๋ยว เราจะเริ่ม ประมูลเสื้อกันครับ มีมีคนเดินไม้ไหมฮะ อ่าเดินไม้อ่ามีสองร้อยครับสองร้อยเดี๋ยวถอดได้เลยครับ วาย อี ซี ว่าไงครับ หลักร้อยอย่าพูดครับหลักร้อยอย่าพูดครับ ทางนี้ห้าร้อยครับ
อันหนึ่ง
น้องแบงค์พันหนึ่งครับอ้าว วาย อี ซี สู้ไหมครับนะฮะ
เท่าไหร่ครับสารวัตรสองพันเลยนะครับ
ซื้อมาก็ยังไม่ได้ซักเลยครับ
ครับ
ครับ
ครับมีผู้ใดจะร่วมทำบุญกับเราพันนะ
เสิร์ฟข้ามมั่งไม่ข้ามมั่งอย่าไปคิดครับ
ไม่อย่าไปคิดครับคิดคิดที่
ครับ ถือว่าเป็นเสื้อสารวัตรแล้วกันฮะ
การ ทำบุญร่วมกันนะครับ
สองพันสามครับโอเคสองพันสามครับ
สองพันสามครับสองพันสามด้านนี้ครับสองพันสามครับมีท่านใดไหมครับ
สองพันสามไว้ที่สองพันสาม สองพันสามนับหนึ่งครับ
ท่านใดครับท่านใดครับร่วมกันถวายหลวงพ่อ
ครับ ไปหลวงพ่อฮะ
วัดเทวสาคารามครับถวายท่านเจ้าคุณบุญเพิ่มนะ
พันสองอ่าสาม
สามพันสองครับในทางโน้นเป็นไงครับเป็นไงครับ
นิดนิดนึง ครับผม ก็พันสามพันห้าก็
ซื้อตัวนี้ห้าพันนะโจบอกห้าพัน
คิดคิดอยู่นะ
อาจารย์นี้เท่าไหร่สามพันห้าหาไม่ได้นะครับมีตัวเดียวในโลกนะครับอาจารย์โจ้มานี่อ่า
สามพัน มีสี่ตัวในวัด
อ่าคำคำนี้นะ
อ่ะสามพันห้านับสอง
สามพันห้านะฮะ
ครับ
สามพันห้าเมื่อกี้ทางทางซ้ายทางขวานะผมจำไม่ได้ละ
ผมจำผมก็จำไม่ได้เหมือนนะ
บอก
อันนี้เขาก็ร้อนใจครับพี่
เอาเลย
ครับผมก็อยากจะประกาศเหมือนกันนะฮะ
ไม่ผมก็รอว่าทางขวาจะจะขยับไหมฮะผมก็ลืมเหมือนกัน
ครับ สามพันแปดครับสอง
สาม พันแปด
สองครับโอเค
สามพันแปดครับพี่ทางนี้ฮะสามพันแปดครับ
โอเคฮะ
สามพันแปด สามพันแปดเก้าร้อยเก้าสิบเก้าโอเคครับสาอะไร
สามพันเก้าร้อยเก้าโอ้โห
ลงเหลือสองร้อย
หลักร้อยอย่าพูดนะครับเดี๋ยวผิดนะครับ ควรจะเยอะกว่านี้ฮะสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ
นี่ลักษณะเป็นบัตรแย็บบัตรแย็บเบาๆบัตรแย็บเบาๆฮะสี่พันสี่พันฮะสี่พันฮะ
บาทไม่ได้เอา
ไอ้เหี้ยเสียงปรบมือให้ทางคณะทีมงานด้วยนะครับ ทดสอบทดสอบ นี่คณะทีมงาน วาย อี ซี
ผมนะครับ มีคนประมูลมาแล้วหนึ่งพันบาทครับ เริ่มหนึ่งพันบาทครับ มีแล้วครับ
พันบาทใช่ไหมหนึ่งพันบาท
คือหน้าตาไม่น่าเปิดสูงขนาดนี้นะฮะ สืบศักดิ์ยังเปิดร้อยเก้าสิบเก้าคุณศักดิ์เล่นเปิดพันหนึ่งผมก็แย่เลยครับพี่
โอ้โห เออเคาะทีเดียวไงเคาะเดียวเคาะเดียวเคาะเดียวปิดเคาะเดียวปิดเลย
พันน้ำหนึ่งแล้วกันนะ พันน้ำหนึ่งแล้วกันเอา
พ่อนะฮะถวายพระครูเพิ่มเอ้ยถวายพระเดชพระคุณ ท่านเจ้าอาวาสนะครับท่านพระคุณ
โอเคสองพัน นับสามนะฮะโอเคนับสามครับผม
สอง ตัวตัวเปิดนะครับตัวเกียร์ตัวยิงแหมรอมา ครับก็กราบขอบคุณ